ผมอดิศร เพียงเกษ บัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย มาตราสามทางกรรมาธิการมีการแก้ไข ในวงเล็บสามบัญญัติตามการแก้ไขว่าดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกิจการรถไฟฟ้าและธุรกิจอื่นเพื่อประโยชน์แก่รฟม.หรือประชาชน ผมได้ปรึกษาหารือกับครูภาษาไทย คือท่านขจิตชัยนิคม ซึ่งบางครั้งก็สอนทุกวิชาในโรงเรียนนะครับ ท่านบอกว่าคำว่าหรือนี่อย่างใดอย่างหนึ่ง แก้วน้ำหรือปากกาอย่างใดอย่างหนึ่ง ท่านขจิตกับผมเห็นว่าการดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกิจการรถไฟฟ้านี้ควรจะใช้คำว่าและ คือดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับกิจการรถไฟฟ้าและธุรกิจอื่นเพื่อประชาชนแก่รฟม.และประชาชน ไม่ใช่ว่าดำเนินการเพื่อประชาชนอย่างเดียวต้องรฟม.ด้วยรฟม.ก็ต้องและประชาชนด้วย ถึงจะครบถ้วนตามกระบวนความของหลักภาษาไทย และกำหรือได้มีปัญหาครับ ผมเรียนกฎหมายเบื้องต้นกับศาสตราจารย์ดอกเตอร์หยุดแสงอุทัยที่ธรรมศาสตร์ มีปัญหาอย่างแน่นอนนะลูกเอ้ย ไม่ใช่เรื่องเล่นและกับหรือ ที่นี่ในประเทศไทยก็ตีความผิด ศาลรัฐธรรมนูญบางสมัยก็บอกว่าไม่ต้องไปร้องถึงอัยการสูงสุดหรอก มาร้องอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้ อันนั้นตีความและกับหรือผิดเพี้ยนไป จนเกิดปัญหาทางการเมือง ผมอยากให้กรรมาธิการอธิบาย ท่านบัญญัติว่าหรือประชาชน หรือควรจะบัญญัติว่าและประชาชน ถึงจะก่อประโยชน์สูงสุดให้แก่กฎหมายฉบับนี้ เพราะอย่างไรประชาชนก็คือบรรทัดฐานของทุกกิจการของการรถการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอยู่แล้ว จึงขออนุญาตถามทางกฤษฎีกาหรือผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวหลักภาษาไทยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลุกขึ้นมาเล่นๆนะครับ และกับหรือมีนัยยะทางกฎหมายที่ตีความกัน ถ้าตีความไม่ดีอาจจะมีเรื่องมีราวไม่ถูกต้องตามหลักภาษาไทย ด้วยความเคารพครับ